ที่ท้าวมหาพรหมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ ที่อดีตนางเอกหนัง มีเสีย คนไทยก็จำบทบาทเธอ ในเรื่องมังกรหยกเนี่ยครับอึ้งยง อายุเนี่ยนะครับ จะร่วม60และกระมังก็หน้าตายังสวยสดงดงาม มาพร้อมกับเยื่นตาหัว ก็คนไทยบริโภคหนังฮ่องกงก็เห็นหน้ากันทุกคน เพื่อมาร่วมสร้างความเชื่อมั่นกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นเนี่ยนะครับข่าวคราวที่ทางการมาเลเซียได้จับกุม นะครับ ผู้ต้องสงสัยเป็นชายชิดเสื้อเหลืองที่เป็นข่าวกันเป็นทั่วนั้น และก็มีสองกระแสข่าวกระแสข่าวหนึ่งว่าจริงอีกกระแสข่าวหนึ่งว่าไม่จริงว่ากันไปเลยครับ แต่ต้องเอาบทเรียนที่สำคัญก็คือกรณี เหตุการณ์สังหารนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่า เพราะที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยนัดสืบพยานนัดที่3คดีฆ่านัก ท่องเที่ยวชาวอังกฤษนำพยานเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ที่ตรวจ DNA ที่ด้ามจอบขึ้นเบิกความโดยมีครอบครัว ของนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษผู้เสียชีวิตร่วมฟังด้วย ซึ่งก็ระบุชัดเนี่ยนะครับ ว่า DNA ซึ่งพบที่ด้ามจอบซึ่งเป็นอาวุธคนร้ายใช้ก่อเหตุซึ่งผลตรวจก่อนหน้านี้ระบุว่า DNA ที่ตรวจพบที่ด้ามจอบไม่ตรงกัน DNA ของจำเลยทั้งสอง นอกจากนี้ยังมีพยานซึ่งเป็นแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนเข้าไปตรวจร่างกายของจำเลยทั้งสองขณะที่ถูกนำมาควบคุมตัวที่เรือนจำเกาะสมุยหลังจากมีการจับกุม หลังจากที่ทางญาติฝ่ายจำเลยได้ร้องเรียนไปยังกรรมการสิทธิ์ว่ามีการทำร้ายร่างกายจำเลยขณะถูกควบคุมตัวในขั้นตอนการจับกุม ซึ่งแพทย์นี่นะครับจากสถาบันวิทยาศาสตร์ได้เดินทางไปตรวจร่างกายทั้งสอง พร้อมกับคณะกรรมการสิทธิ์ และก็มีการเบิกความเนี่ยนะครับจากผู้มีความเชี่ยวชาญและเป็นผู้ที่ตรวจหลักฐานเช่น DNA และเป็นผู้ตรวจร่างกายจำเลยทั้งสอง ได้มาอธิบายเบิกความกับศาล ซึ่งก่อนหน้านี้นายแพทย์ประทานโทษแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ก็ยืนยันว่า DNA ไม่ตรงกันนี่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ผมเองได้ แสดงความห่วงใยกันมาตั้งแต่ต้น เพราะไม่มีใครที่เกาะเต่าไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร ซึ่งเป็นความจริงคนละเรื่องราว แต่ผมก็รัก ชาติบ้านเมืองเพราะว่าไม่ต้องการให้ประเทศมันบอบช้ำ และผมเองก็มาถือว่าไม่ได้มีความลับอะไรครับคนก็รู้กันทั่ว ฟังแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่สบายใจและรู้สึกสงสาร ไอ้ชาวยักษ์ไข่สองคนนั่นเลยซ้ำตัวมันเล็กกว่าจอบ แต่มันบาป คือผมเองเนี่ยนะครับ เห็นโชคชะตากรรมแบบนี้เรานึกว่าถ้าเป็นเราเนี่ยนะครับ ในทางกลับกันไปถูกจับที่ประเทศพม่า และกับเรื่องที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง และถามกลับว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรแต่เอาเถอะครับ ผมเชื่อว่าศาลสถิตยุติธรรม ของประเทศไทย จะให้ความเป็นธรรม เพราะข่าวสารที่ผมได้เรียนมาก่อนหน้านี้ครับ ท่านลองที่รู้จักคนก่อเต่าเนี่ยนะครับคนที่อาศัยอยู่ก่อเต่ามายาวนาน ไม่มีใครไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร แต่เป็นความจริงเนี่ยนะครับ ที่มันสะท้อนถึงความรู้สึก และผมเองก็เห็นเนี่ยนะครับ เมื่อมีการนัดสืบพยาน ก็ต้องพบกับข้อเท็จจริงอันนี้ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับได้มีการ สรรหาเพิ่มเติม กรรมการสิทธิ์สองคนเนี่ยนะครับ ซึ่งสองคนก่อนหน้านี้ ได้ขาดคุณสมบัติ ผู้ที่ได้รับคือนางเตือนใจดีเทศและนายชาติชายสุทธิกลม ผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวทั้งสองคนนะครับแต่ว่า รู้จักในบริบทที่แตกต่างกัน คุณชาติชายสุทธิกลมเป็นอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ที่ผมมีคดีฟ้องร้อง นะครับเป็นจำเลยแล้วก็รัฐบาล ในขณะนั้น เป็นโจทก์ก็ พยานในซีกของฝ่ายโจทก์ก็คือคุณชาติชายสุทธิกลม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับ ก็รู้ความเป็นมาของท่านว่าเป็นอธิบดีราชทัณฑ์อย่างไร แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ นางเตือนใจดีเทศ ซึ่งเนี่ยนะครับ ก่อนที่ประเทศของเราจะมีความ ขัดแย้งอันเป็นชนวนจากการยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 หลายคนก็เป็นความรู้สึกดีๆ เตือนใจดีเทศ หรือครูแดงแห่ง หมู่บ้านปางสาแม่จันจังหวัดเชียงราย เป็นอดีตบัณฑิตอาสาไปเป็นครูดอย ใช้อยู่ชีวิตอยู่ กับเด็กนักเรียนชาวเขา และก็มีหนังสือเช่นแม่จันสายน้ำที่เปลี่ยนผันอะไรมากมาย ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เพียงแต่ว่าความเชื่อทางการเมืองจะเป็นอย่างไรนั้นผมแยกแยะกันได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่เราเห็นชัดก็คือว่า มากกว่าว่าใครเคยมีความเชื่อทางการเมืองกันอย่างไร จนกระทั่งหลายคนเคยมีประวัติที่ดี แต่เมื่อความชิงชังเกิดขึ้น ก็กลายเป็นอีกบุคคลหนึ่ง แต่ว่าถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องหลากหลายกรณีผมไม่ได้ชื่นชมเพราะว่า เขาให้ความเป็นธรรมกรณีพีทีวี คุณหมอนิรันดร์เนี่ยนะครับ เขาได้ทำเนี่ยนะครับหน้าที่กรรมการสิทธิ์ ไม่ว่าเรื่องกอเตาเรื่องอะไรก็ตาม ใครก็ยอมรับ สำคัญที่สุดก็คือว่าการเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับจะต้องปกป้องสิทธิมนุษยชน ของผู้ถูกละเมิดสิทธิ์ อย่าได้ไปปกป้องผู้ละเมิดสิทธิ์ ผู้ปราบปรามเข็นฆ่าประชาชน มันจะสูญสิ้น ความเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ บทบาท Human Rights Watch เนี่ยนะครับ ซึ่งหาที่ตั้งในประเทศไทยไม่ได้นี่นะครับ อยู่เป็นที่เป็นทางไม่ได้แต่เขามีบทบาทกันทั้งโลก เป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ ไม่ได้มีงบประมาณแผ่นดินไม่ได้มีเงินเดือนมโหฬารแบบกรรมการสิทธิ์ สาระสำคัญที่สุดก็คือว่า เวลาเมื่อทำหน้าที่เนี่ย จะดูหน้าว่าใครเป็นพวกหรือ ไม่ดูหน้าแต่ว่าเป็นใครก็ตามที่ถูกละเมิดสิทธิ์ กรรมการสิทธิ์ต้องยืนเข้าไปปกป้อง ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะกล้ายืนปกป้องผู้ถูกละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าไปเป็นกรรมการสิทธิ์ ไม่เคารพในสิทธิเสรีภาพไม่ปกป้องผู้ถูกละเมิดไปยืนหยัดเคียงข้างผู้ละเมิดผู้ปราบปรามไม่ยืนหยัดเคียงข้างผู้ถูกฆ่า ก็ไม่มีความหมายอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีเกาะเต่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ คุณหมอนิรันดร์อดีต นะครับ ว่าอดีตก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ายังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่ บทเรียนราคาแพงอันนี้ครับ ที่ผมหยิบยกตอนต้นเรื่องระเบิดที่เท้ามหาพรหมนั้น เพราะสองชาวยักษ์ไข่ ผลลัพธ์ที่จะเป็นผลต่อท้ายเนี่ย มันจะไม่หนักเท่ากับกรณี ผู้ต้องหาจะเป็นตุรกีเป็นอุยกูหรือจะเป็นอะไรก็ตาม และยิ่งทนายความซึ่งผมก็บอกว่า ไม่เคยว่าความให้กับพวกผมนะครับแต่เขาอยู่สมาคมทนายความ และก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับที่ทำเรื่องการประกันตัวคนเสื้อแดงในนามสมาคม ไม่ใช่ตัวบุคคล ยิ่งมาพูดเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับจากปากผู้ต้องหาซึ่งเขาก็พูดโดยหลัก ความจริงจะเป็นเช่นไรนั้น ศาลจะเป็นผู้วินิจฉัย แต่ยิ่งอธิบายความ และที่รับรู้กันมาเพิ่มกันทุกวันทุกวันนั้น เราต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะ ว่าการเหวี่ยงแหกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าเป็นคนร้ายจริง ประเทศไทยใครจะมาละเมิดไม่ได้หรอกครับ เพราะเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมอำมหิต ร้ายซึ่งความเป็นมนุษย์ แต่ถ้ามันเกิดผิดพลาด คำว่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านโดยไม่จำเป็นนั้น เป็นเรื่องที่เราต้องคิดมากกว่า เรื่องที่เรากำลังเผชิญอยู่ ผมอธิบายอย่างนี้เหมือนกับที่ผมเคยพูดเรื่องเกาะเต่านี่แหละ เพราะเรื่องที่เป็นข่าวกับเรื่องที่เป็นความจริงบางครั้งความจริงอยู่ในหน้าข่าว 30% บางโทษ ความจริงอยู่ในหน้าข่าว 30% แต่อีก 70% ซึ่งเป็นความจริงนั้นเป็นความจริงที่ไม่มีใครเปิดเผยได้ แต่ว่า อย่างที่ผมอธิบายความว่าเมื่อเรามีความรักชาติบ้านเมือง และต้องการให้ชาติหลุดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายเนี่ย จึงจะต้องบอกว่า อย่ามักง่าย อย่ารีบ เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานั้น ดูสิครับที่ท้าวศาลมหาพรหม เขาไม่จำกัดว่าคนตายเป็นใครนะ ถ้าเขาเลือกว่าเขามีปัญหากับใครคนนั้นก็ตาย นั่นก็เป็นความรับผิดชอบ เฉพาะตัวไป แต่การก่อการร้ายกันทั้งโลกเนี่ยนะครับ เขาไม่เคยจำกัด ว่าใครจะตาย เขาต้องการเพียงแค่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองอยากจะบอกว่าต้องระมัดระวัง ที่ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับพูดเรื่องข่าวเนี่ย ว่าข่าวที่มันล้ำหน้าไปทำให้จับผู้ต้องหายากยิ่งขึ้น นี่เป็นความเข้าใจที่มันถูกต้องแต่ ทั้งตัวข่าว ต้นข่าว และการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องระมัดระวัง ต่อให้เนี่ยนะครับดารามาทั้งฮ่องกงเนี่ย ถ้าเหตุการณ์เนี่ยนะครับมันลุกลามจนกระทั่งไม่รู้ใครเป็นใครขึ้นมาเนี่ย เอาไม่อยู่หรอกครับ แต่ที่ผมอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไปปกป้องคนกระทำ ผมต้องการให้มีการจัดการคนกระทำความผิด แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ การให้ข่าวเนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวัง เพราะเวลานี่นะครับที่มีการลงมือมีการแก้แค้นมีการกล่าวอ้างกันนั้นเนี่ย คนที่เขาไม่เกี่ยวอะ ไปไหว้ท้าวศาลมหาพรหมยังไม่ปลอดภัยเนี่ย เหตุการณ์อย่างนี้ครับ ไม่มีใครการันตีอนาคตของประเทศได้ เพราะฉะนั้นทุกทำนองเนี่ยนะครับต้องระมัดระวัง อย่างที่ผมอธิบายความว่าถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้ อย่าได้เพิ่มปัญหาเข้ามา แก้ได้นี่ครับดีแต่แก้ไม่ได้อย่าไปเพิ่มปัญหา และอย่าผลีผลาม เพราะว่าข่าวนี้นะครับโอละพ่อโอละพ่อโอละพ่อ เรื่องราวง่ายๆกลับไปกลับมา เอาละ ทุกคนอาจจะชิน เพราะว่าท่านเป็นของท่านเช่นนี้ แต่เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เราคิดเช่นนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีนี้ ก็ต้องฝากกันเอาไว้ว่า กอเต่านี่นะครับ เป็นบทเรียนที่สำคัญ ถ้าลองไปดูหลายเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ดิครับ ที่กลายเป็นปัญหาอย่างไม่รู้จักจบและไม่รู้จะจบกันอย่างไรหมดงบประมาณกว่า300,000 ล้าน ตายเนี่ยนะครับกว่า 6,000 แล้วกระมัง